อ่ะเด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ 用心学习
ทำอะไรอ่ะ
ก็นั่นแหละ อ่ะทำอะไรต่อ อันนี้ชั้น一年级นะคะ 一年级ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะโอเค เราตั้งใจฟังนะ อันนี้จะนี่ อ่ะ ขนมรออยู่ ขนมรออยู่
พ่อกินอาหารได้ดีๆ โตแน่นะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เดี๋ยวเย็นนี้ผู้ปกครองได้เห็น
ขอให้แม่มาเห็นเถอะ
อ่ะตั้งใจนะ อ่ะ มาละ 一朵花 ดอกไม้หนึ่งดอก อ่ะ อ่ะ 跟我说 พูดตาม老师นะคะ 老师จะพูดหนึ่งรอบ แล้วก็เด็กๆก็ขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม 一朵花 ดอกไม้หนึ่งดอก อ่ะ อันที่สองนะคะ 一棵树
一棵树
ต้นไม้หนึ่งต้น
ต้นไม้หนึ่งต้น
一座房子
一座房子
ห้อง
หนึ่งเส้น
ห้องหนึ่งห้อง 房子ก็คือ 房子是ห้องนะ อ่ะ 一条路一条路 ถนนหนึ่งเส้น อ่ะ 一座山
一座山
ภูเขาหนึ่งลูก อ่ะ 一条河 แม่น้ำหนึ่งสาย อ่ะ 一只小船一只小船 เรือหนึ่งลำ อเล็กไปนั่ง อเล็กไปนั่ง อเล็ก坐下 老师จะพูดแค่สามรอบ 三次 อเล็ก 一次 อเล็ก 再次 อเล็ก 三次 อ่ะ นั่งให้เรียบร้อย ถ้าสามรอบไม่นั่ง นาย 一次 นาย 再次 โอเค นั่งให้เรียบร้อย ภายในถ้าสามปุ๊บนี่นะ เต็งหนึ่ง 一次
ไปหน้าดีๆ
หยุดเขียนก่อน
จะไม่ไปแล้วไป
现在你做什么 ตอนนี้ต้องทำอะไรครับ
ดูแน่นะ
อ่ะ 用心学习用心学习 เวลาอาจารย์เขาเดินไปอ่ะไม่ต้องไปล่อแร่ล่อแร่เขาโอเคไหม เขามีธุระของเขาแล้วไปทำอย่างนั้นอ่ะมันดูไม่ให้ความเคารพโอเคนะครับ เขาเรียกว่าอะไร อเล็กบิดหูตัวเองหนึ่งที มันใช่เวลาที่จะพูดอย่างนั้นได้ไหมอ่ะโอเคหนึ่งสองสาม一个我 ฉันหนึ่งคน一颗心一颗心นะคะหัวใจหนึ่งดวง 一把火 ไฟหนึ่งกอง
ไฟหนึ่งกอง
一个木瓜
一个木瓜
มะละกอหนึ่งลูก
มะละกอหนึ่งลูก
一个你
一个你
เธอหนึ่งคน โอเค